เกินหกสิบวัน นะครับ ใน ประเด็นสำคัญ นะครับในขณะนี้นะครับก็ขอเสริมอาจารย์ธนพรนะครับใน ประเด็นสำคัญที่ก็บังเอิญมาเป็นวันเดียวกันนะครับคือศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ประกาศล่วงหน้าไว้ นะครับว่าเป็นวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมซึ่งก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่าทำไมศาลท่านถึง ให้การวินิจฉัยมาหลังเลือกตั้งก็เป็นไปได้ นะครับว่าท่านเกรงว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้ง นะครับแล้วถ้าหากว่าการเลือกตั้งมีแลนด์สไลด์ เสียงประชาชนก็มีแลนด์สไลด์ นะครับในศาลรัฐธรรมนูญก็ดูเหมือนจะมีแลนด์สไลด์ นะครับแต่ตอนหนึ่งที่เห็นว่าพรกเรื่องการบังคับใช้อุ้มหายทรมานที่ถูกเสนอโดยรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ทำให้การบังคับใช้นั้นไม่ใช่เลื่อนมาเป็นเป็นหนึ่งตุลาคม เลื่อนมาแต่มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย